จากที่ลูกค้าเลี้ยงเล่นๆ พอเอาเข้าจริงๆ คุณภาพตัวปลามันสวยเกินกว่าที่จะเลี้ยงเล่นแล้ว ปลาคาร์ฟ Kohaku มูลค่า unlimit ไม่เคยเปิดเผยให้ใครรับชมคราวนี้ล่ะฮะ งานเข้าในมิวมิวทุบบ่อสร้างบ่อใหม่ ขออนุญาตถ่ายทำให้ เอฟ ซี Perfect Koi Farm ได้รับชมว่าปลาที่ body สวย คุณภาพมันเป็นยังไง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ ที่รักปลาทองและรักปลาคาร์ฟวันนี้มาพบเจอกับผมนายมิวจาก Perfect Koi Farm Perfect Koi Farm คือสถานที่สร้างความสุขสร้างความบันเทิงสำหรับคนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟโดยเฉพาะปลาคาร์ฟญี่ปุ่น Perfect Koi Farm คือผู้นำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นเรียกได้ว่าถ้าเกิดมาที่นี่ที่เดียวครบวงจรและที่สำคัญครับทุกคนครับ เหมือนกับเราได้บินไปประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ ผมแนะนำเลยว่าปลาคาร์ฟญี่ปุ่นอ่ะคืออันดับหนึ่งของโลก หลายคนถามผมว่าทำไมต้องเลี้ยงปลาแฟนซีคาร์ฟญี่ปุ่น ข้อดีก็คือเอกลักษณ์ของเขา body สวยใหญ่ล่ำใครเคยได้ยินนิยามนี้บ้าง หมอนข้างว่ายน้ำได้ ตัวปลาเนี่ยใหญ่เป็นเม็ดกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนและที่สำคัญคุณภาพเรื่องสี เฉดสีของปลาคาร์ฟญี่ปุ่นอ่ะจะสดขาวนี่ขาวโบ๊ะอมชมพู แดงนี่อย่างกับเลือดเลยครับทุกคนที่ญี่ปุ่นนะครับมีหลากหลายฟาร์ม แต่ Perfect Koi Farm นะครับเลือกเจาะฟาร์มใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Sakai Fish Farm Isa Koi Farm มารุยาม่าโมโมทาโร่เยอะแยะมากมายเราเลือกคัดสรรเฉพาะฟาร์มใหญ่ และนำเข้ามาสู่เมืองไทย ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไทยทุกท่านได้มาคัดสรรจับจองไปเลี้ยงกันอย่างกับเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวครับทุกคน ฉะนั้นถ้าเกิดมาที่ Perfect Koi Farm เนี่ยนะครับที่เดียวจบเรามีความรู้ให้ท่าน เรามีการการันตี เรามีทีมงานสร้างบ่อออกแบบบ่อ รับแก้ระบบกรอง เรียกได้ว่าเมื่อระบบบ่อเราดีคุณภาพน้ำเราใส มันทำให้เราเลี้ยงปลาได้อย่างสบาย และที่สำคัญณนาทีนี้มันมีระบบล้างบ่ออัตโนมัติกันแล้ว โอ้โห เรียกได้ว่าสบายใจมากๆ ปลาคาร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นโชวาไม่ว่าจะเป็น Kohaku ชิโร่โอกอนเพตินัมโอ้โห และยังมีซูซุยยังมีวาไรตี้อีกเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้ครับทุกคน ผมเชื่อว่าหลายคนที่ต้องการจะเลี้ยงปลาแฟนซีคาร์ฟคิดอยู่ในใจ เอ๊ะ เราจะเลือกปลาสีอะไรลงบ่อดี อันดับหนึ่งของปลาแฟนซีคาร์ฟที่อยู่ในบ่อมากที่สุด ทุกบ่อต้องมี นั่นก็คือปลาที่มีลวดลายสีขาวและสีแดง หรือว่าสายพันธุ์ Kohaku นั่นเองครับทุกคน ปลาสายพันธุ์ Kohaku ผมจะเล่าอย่างนี้ครับว่าเป็นปลาที่ลงในบ่อและดูไม่น่าเบื่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ่อต้องเป็นปลา Kohaku หรือว่าปลาสีขาวและสีแดงนะครับ โดยเฉพาะอันดับหนึ่งของโลกที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ผมเอ่ยชื่อฟาร์มนี้ ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่รักปลาแฟนซีคาร์ฟไม่รู้จัก นั่นก็คือซาไกฟิชฟาร์มที่ผลิตสายพันธุ์ Kohaku ได้สวยมาก body ล่ำมาก คุณภาพความเป็นสีขาวและสีแดงเป็นเอกลักษณ์ ตั้งแต่ตำนาน ยุคดึกดำบรรพ์จนถึงวันนี้คุณภาพเขาก็ไม่เคยผิดเพี้ยนกันเลยทีเดียว เรามีปลา Kohaku เยอะมาก แต่วันนี้ครับทุกคนผมจะถ่ายทำ top top สวยๆพรีเมียมให้ทุกท่านได้รับชมกันเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่รับชมอยู่ยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm ช่องนี้นะครับณทีนี้เราไปชมปลาสวยๆกันเลยครับทุกคน นาทีนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกท่านมาเจาะลึกในเรื่องของปลาคาร์ฟญี่ปุ่นที่มีคุณภาพลวดลายสองสี นั่นก็คือสีแดงและสีขาว ปลา import จากประเทศญี่ปุ่นทุกตัวจ้าที่นี่ Perfect Koi Farm นะครับวันนี้ปลาสายพันธุ์นี้เรียกได้ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ่อต้องมี และที่สำคัญครับทุกท่าน ความ Amazing ของศิลปะที่ว่ายน้ำได้ ความ Amazing ของปลาแฟนซีคาร์ฟที่มนุษย์เป็นผู้สังสรรค์ต้นตำนานจนถึงบัดนี้คุณภาพก็ยังไม่ลดแต่พัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆครับทุกคนมาชมมาชมกันเลยดีกว่า นาทีนี้ขออนุญาต present ปลาเล็กสักหนึ่งชุดนะครับ แต่เล็กแต่เด็ด นั่นก็คือปลา Kohaku แต่ว่าเป็นจัมโบ้โตไซ จัมโบ้โตไซก็คืออะไร ปลาโตไซปลาอายุหนึ่งปี ที่เรียกได้ว่าโตกว่าชาวบ้านเขาญี่ปุ่นนะครับจะถูกคัดปลาประเภทนี้เก็บไว้นะครับเพื่อขายปลายปีนะครับเป็นปลาโตไซที่โตเร็วกว่าปลาโตไซนะครับเรียกง่ายๆก็คือปลาโตไวเอาง่ายๆก็คือปลาที่โตไวกว่าเพื่อนนะครับเป็นปลาที่โครงสร้างหัวไหล่ข้อหางใหญ่ และไอปลาประเภทนี้ครับมันโตเร็วกว่าเพื่อนโตเร็วกว่ามนุษย์มนาเขากินเก่งว่าอย่างนั้นเถอะและประกอบกับรายละเอียดของตัวปลาที่ครบไม่ว่าจะเป็นเฉดสีไม่ว่าก็จะเป็นรายละเอียดของ pattern รายละเอียดของคิวะและซาชิคุณภาพของ body ที่ล่ำกว่าตัวอื่นๆเขาทำให้ปลาชุดนี้มีมูลค่าค่อนข้างสูงแต่นาทีนี้ Perfect Koi Farm นำเข้ามาเรียบร้อยแล้วกักโรคเสร็จเรียบร้อยแล้วจัมโบ้โตไวไม่ใช่ฮะจัมโบ้โตไซ สอง พันยี่สิบสอง นะครับ Kohaku ซาไกฟิชฟาร์มมาดูมาดูตะกล้องซูมลงดูชัดๆเลยนะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นกัน
Kohaku จากซาไกฟิชฟาร์มนะครับ คุณภาพขาวแดง วางลวดลายเป็นตอนเป็นตอนนะครับ ดูหัวสิครับ โอ้โห มีแต้มแดงนะครับที่ปากและหน้าผาก เปิดขาวนะครับ สลับลายแดงนะครับ เป็นแต้มนะครับ เว้นวรรคขาวสลับกันมานะครับ body สวยมาก หัวใหญ่ ไหล่หนา ข้อหางกว้างตามคอนเซ็ปต์เป๊ะๆเลยนะครับ ปลาตัวนี้มีอายุ สอง ปีครับทุกคน โอ้โห ชัดเจนมากๆ สวยมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผม เก็บไว้ให้ทุกท่าน เอฟ ซี Perfect Koi Farm นะครับ ได้รับชมนะครับ ใครอยากรับชมปลาตัวจริงๆ ตัวเป็นๆ ก็มารับชมได้ที่ Perfect Koi Farm นะครับ สวยมากๆ
เรามาดูกัน สาม ตัวนี้นะครับ ไซส์ body สี่สิบห้า เซนนะครับ คุณภาพลวดลายสวยๆนะครับ โอ้โห body ใหญ่นะครับ ใหญ่ทั้ง สาม ตัวกันเลยทีเดียว และลวดลายการเว้นวรรคตอนนี่เรียกได้ว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับ เป็นปลาเล็กที่เรียกได้ว่าอนาคตดีมาก top form มากๆนะครับ ใครที่อยากหาปลาเล็กนะครับ ไซส์ สี่สิบห้า เซนไปขุนนะครับ เพื่อรอเป็นไซส์ body แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เซนผมแนะนำเลย คุณภาพสูงมากๆนะครับ เป็นปลาเล็กที่อนาคตดีมากๆ สาม ตัวนี้ผมเชียร์เลยครับ ใครที่หากันอยู่นะครับ แนะนำกันเลยทีเดียวรับชมตัวปลาตัวจริงๆ ตัวเป็นๆได้หน้าโชว์รูมนะครับปลาคาร์ฟสวยๆ สาม ตัวนี้สวยมาก Kohaku จากซาไกฟิชฟาร์มนะครับ
เอกลักษณ์ของซาไกฟิชฟาร์มเนี่ยฮะคุณภาพสี การตัดรอยแดงชัดเจน งดงามสำหรับปลาตัวนี้
โอ้โห อีกหนึ่งตัวนะครับ ปลาคุณภาพสูงนะครับ body สวยมาก หัวใหญ่ ดูปีกสิครับ หรือครีบว่ายหน้า โอ้โห ลวดลายคีวะและซาชิ ปลาตัวนี้เด็ดมากๆครับทุกคน ยืนน้ำนี่แบบสวยมากๆนะครับ โอ้โห body ปลาตัวนี้นะครับ ขนาด หกสิบห้า เซนนะครับ งดงามมากๆ ดูหัว ดูไหล่ ดู body ช่วงลำตัวและข้อหาง และลวดลายขนาดนี้ครับทุกคน โอ้โห
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเจ้าแป้นแลนนะครับ ซึ่งเป็นลูกรักของผมเองนะครับ ไซส์ body ตอนนี้ แปดสิบ เซน Perfect Koi Farm นำเข้ามาตั้งแต่ไซส์ สามสิบ สามสิบห้า เซนตัวนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนาะมี cer การันตี ชื่อปลาตัวนี้ว่าเจ้าแป้นแลนนะครับ มารับชมกันเลย ขอบอกเลยว่า pattern เนี่ยธรรมดา แต่ความธรรมดามันย่อมซ่อนอยู่กับความไม่ธรรมดา นั่นก็คือเอกลักษณ์ของลวดลาย เรียกได้ว่าเฉดสีตั้งแต่ไหล่ไปจนถึงข้อหาง ลายเดียวตอนเดียวที่วิ่งเข้ามาและประกบกับหัวที่ไม่แดงบนกระหม่อมหนึ่งแต้ม body ปลาตัวนี้ที่ค่อนข้างใหญ่ และคุณภาพความขาวมันเลยทำให้ปลาตัวนี้สมบูรณ์แบบมาก วันนี้เพื่อ เอฟ ซี Perfect Koi Farm ทุกท่านนะครับ ปลาคาร์ฟ Kohaku มูลค่า unlimit เรียกได้ว่าปลาตัวนี้สวยมาก คุณภาพปลา body ขนาด เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เซนไม่เคยเปิดเผยให้ใครรับชม และที่สำคัญเป็นปลาที่นายมิ้วหวงแหนมาก แต่จะบอกทุกท่านอย่างนี้ว่าปลาตัวนี้ขายแล้ว แต่วันนี้เพื่อ เอฟ ซี Perfect Koi Farm ทุกท่านนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านรับชมปลาสวยๆ ในเมื่อถ่ายทำ Kohaku กันแล้ว ก็ต้องรับชมปลา top จากซาไกฟิชฟาร์ม ปลาตัวนี้ Perfect Koi Farm นำเข้ามาตอนไซส์ ห้าสิบ เซน วันนี้ลูกค้าได้สร้างบ่อใหม่ เรียกได้ว่าจากที่ลูกค้าเลี้ยงเล่นๆ พอเอาเข้าจริงๆ คุณภาพตัวปลามันสวยเกินกว่าที่จะเลี้ยงเล่นแล้ว คราวนี้ล่ะฮะ งานเข้าในมิวมิวทุบบ่อสร้างบ่อใหม่ ขั้นตอนของลูกค้าตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการสร้างบ่อใหม่ และปลาเก่าจะเอาไปไหนลูกค้า รับทราบกันดีอยู่แล้วว่า Perfect Koi Farm เนี่ยดูแลครบวงจรนะครับ เราก็เลยเอามาดูแลให้อย่าง วี ไอ พี สวยแค่ไหนมีชื่อ แต่ขออนุญาตลูกค้าครับ วันนี้นายมิวถ่ายทำคอนเทนต์ Kohaku ขออนุญาตถ่ายทำให้ เอฟ ซี Perfect Koi Farm ได้รับชมว่าปลาที่ body สวย คุณภาพมันเป็นยังไง โอ้โห ที่สุดของปลา Kohaku นะครับ ปลาตัวนี้ถือเป็นหมอนข้างที่ว่ายน้ำได้ที่น่ารักมากสำหรับ Kohaku ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เซนนะครับ Perfect Koi Farm เป็นผู้นำเข้านะครับ breeder ก็คือซาไกฟิชฟาร์ม Top High Quality นะครับ
ถ้าใครที่คิดจะเลี้ยงปลาแฟนซีคาร์ฟใครที่อยากได้บริการดีๆ ใครที่อยากได้บริการครบวงจร ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน Perfect Koi Farm ขออยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านนะครับ มารับมาคัด มาสรร มาจับ มาจอง ปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นที่ผมนายมิวและ Perfect Koi Farm ตั้งใจ
Import นำเข้ามาและดูแลเลี้ยงดูประคบประหงม และมอบความสุขให้กับทุกท่านเรียกได้ว่าไม่ต้องบินไปถึงประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว นาทีนี้แวะมาที่ Perfect Koi Farm ได้เลย ใครหลายคนอยากรับชมปลาตัวจริงเป็นๆมาเลยนะที่ Perfect Koi Farm นะ แต่ใครที่อยู่ต่างจังหวัดใครที่อยากอยู่บ้าน แต่อยากเลี้ยงปลาแฟนซีครับ ก็คลิกเข้าไปติดตามที่เว็บไซต์ perfect koi farm dot com ได้เลย หรือ Facebook Perfect Koi นะครับ และที่สำคัญนะครับ YouTube Channel ช่องนี้ Perfect Koi Farm กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะ
คลิปต่อไปจะมีอะไร รอติดตามวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีนะครับ